สวัสดีค่ะ วันนี้อูอยู่ที่เขตหนองจอกนะคะ ตอนนี้ยืนอยู่ที่ ถนนเลียบคลอง 12 ลำลูกกา ฝั่งตะวันตกนะคะ ตรงนี้มีที่นาขนาด 39 ไร่ 1 งานนะคะ หน้ากว้าง 80 เมตรค่ะ แปลงนี้นะ ขนาด 39 ไร่ค่ะ ด้านหน้าก็ติดกับไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ มีไฟส่องสว่างนะคะ ฝั่งนี้จะออกลำลูกกาค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเข้าเขตหนองจอกนะคะ ตอนนี้ให้เช่าทำนาอยู่นะคะ เป็นที่ดินมรดกนะคะ เจ้าของฝากแม่อู้ขายอยู่ที่ ไร่ละ 1.3 ล้านนะคะ เหมายกแปลงนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่อยากจะซื้อเก็บเก็งกำไรนะคะ หรือจะทำโกดังนะคะ หรือจะมาแบ่งทำ ที่ดินแบ่งขาย โครงการบ้านจัดสรรได้เลยนะคะ เป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ ก็ถือว่าเป็น ที่ดินลำลูกการาคาถูกเลยนะคะ ติดเจ้าของเลยแปลงนี้ค่ะ อันนี้มาตอนเที่ยงวันนะคะ เดิมก็คือให้เช่าทำนาอยู่นะ ปีละ 40,000 บาทค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ตรงนี้ก็จะมี วัดแสนเกษม 1.2 กิโลเมตรนะคะ โรงพยาบาล เขตสำนักงานหนองจอก 7.8 กิโลเมตรค่ะ โรงพยาบาลลำลูกกา 8 กิโลเมตรค่ะ ข้างๆก็มีเพื่อนบ้านสวนนะคะ แล้วก็ข้างเคียงก็คือทำนาทั้งสองฝั่งเลย เป็นถนนลำลูกกาฝั่งตะวันตกนะคะ ฝั่งนั้นจะเป็นถนนลำลูกกาฝั่งตะวันออกค่ะ มุ่งหน้าก็คือไปถนนลำลูกกาเลี้ยวขวาไป นครนายกนะคะ บางน้ำเปรี้ยว เลี้ยวซ้ายก็คือเข้าเมืองมอเตอร์เวย์สาย 9 เลยนะคะ นี่ค่ะที่ดินที่ฝากขายนะคะ เป็นที่ดินของมรดกนะคะ ฝากขาย ที่นาขนาด 39 ไร่นะคะ ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยจ้ะ หน้ากว้าง 80 เมตรนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวจนสุดตรงนู้นนะ ก็คือตามโฉนดนะคะ จะเป็น 39 ไร่ 1 งานนะคะ จะมีส่วนที่เป็นเสาไฟฟ้าขาหนึ่งเข้ามาในที่ดินที่ตั้งนะคะ ประมาณ 1 งาน ซึ่งเจ้าของก็ยกให้ผู้ซื้อไปเลยนะคะ ไม่ได้เอามานับรวมในราคาซื้อขายนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ไร่ละ 1.3 ล้านนะ 39 ไร่เป๊ะๆเลยนะคะ ติดคลองแบบนี้น้ำอยู่ระดับนี้ทั้งปีเลยนะคะ แล้วก็ติดถนนลาดยางค่ะ มีชุมชนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีวัดแสนเกษมค่ะ ห่างจากเขตหนองจอก 8 กิโลเมตรค่ะ โรงพยาบาลลำลูกกา 7.8 กิโลเมตรนะ ข้างเคียงก็เป็นที่นาสองฝั่งเลยนะคะ นี่ค่ะ แปลงที่ดินอยู่ตรงนี้นะ หลักเขตก็คือตามแนวคันนาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ หลักเขตคือตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็ไปจนสุดเสาไฟฟ้าที่รถจอดเลยนะคะ นี่ 80 เมตรค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ผืนผ้า ท่านที่อยากได้ที่ดินจัดสรรนะคะ หาที่ดินสำหรับทำแบ่งขาย แนะนำแปลงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นที่ดินกรุงเทพราคาไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ไม่ลึกด้วยนะคะ ถ้าถมก็ถมไม่เยอะเลยนะคะ ต่ำกว่าถนนแค่ประมาณ 50 เซนนะ ค่ะหน้ากว้าง 80 เมตร ติดถนนลาดยางไฟฟ้าพร้อมนะคะ ด้านข้างซ้ายขวาก็คือทำนาเหมือนกันค่ะ เจ้าของแปลงนี้นะคะ ฝากขายยกแปลงเพียงไร่ละ 1.3 ล้านนะคะ 39 ไร่ค่ะ ที่ดินปลอดภาระจำนองค่ะ ราคานี้คือฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะโฉนดครุฑแดงค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะ เป็นถนนนะ ฝั่งข้างก็มีเพื่อนบ้านชุมชนนะคะ นี่ค่ะ เป็นคลองใหญ่นะคะ คลอง 12 หนองจอกฝั่งตะวันตกนะคะ เป็นที่ดินแปลงนี้เลยจ้า ค่ะ เป็นที่นาผืนนี้นะ 39 ไร่ 1 งานค่ะ เจ้าของประกาศขายยกแปลงนี้ หน้ากว้าง 80 เมตรติดถนนนะคะ ยาวตามโฉนดที่อู้ขึ้นให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงปลอดภาษี ปลอดภาระจำนองค่ะ ที่ดินพร้อม เจอกันที่กรมที่ดินได้เลยค่ะ แปลงนี้นะ